กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของแอตแลนติส อารยธรรมปริศนาในตำนาน เรื่องราวของแอตแลนติสเริ่มขึ้นเมื่อราว สามร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาลในช่วงเวลาของกรีกโบราณ โดยเรื่องราวของแอตแลนติสคือเรื่องราวของดินแดนสวรรค์ ซึ่งดินแดนนี้ถูกถ่ายทอดผ่านการบอกเล่าของเพลโต นักปรัชญาชาวกรีกโบราณ ชาวแอตแลนติส จากคำบอกเล่าของเพลโตนั้น คือกลุ่มคนที่ร่ำรวยและทรงอำนาจ อีกทั้งยังเป็นครึ่งเทพเจ้าครึ่งคน ดินแดนแอตแลนติสนั้นไม่ได้ปกครองโดยกษัตริย์ หากแต่ผู้ปกครองแอตแลนติสก็คือโพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเล ในดินแดนแอตแลนติสเต็มไปด้วยสิ่งสวยงาม ทั้งดอกไม้ที่บานสะพรั่ง สุมทุมพุ่มไม้ร่มรื่น ผลไม้และพืชพันธุ์ต่างๆงอกงาม ช้างก็เดินอยู่ทั่วเมือง ผู้คนต่างก็ตกแต่งเมืองด้วยโลหะมีค่า ซึ่งมีค่ามากกว่าทองคำซะอีก อีกทั้งในเมืองยังมีหินมากพอสำหรับการก่อสร้างและแกะสลัก ชาวแอตแลนติสนั้นควบคุมกองเรือขนาดใหญ่ โดยชาวแอตแลนติสเดินทางทางเรือไปยังดินแดนต่างๆทั่วโลก มีการนำของมีค่าจำนวนมากจากต่างแดนกลับมายังแอตแลนติส ที่แอตแลนติสในเมืองแห่งนี้มีระบบประปาที่ดี มีทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น มีห้องอาบน้ำแยกชายหญิง มีแม้แต่ห้องอาบน้ำของม้า ผู้คนต่างก็มั่งคั่ง มีการสร้างวิหารกลางเมืองเพื่อบูชาโพไซดอน มีการสร้างรูปปั้นแกะสลักโพไซดอนบนรถม้า และมีผู้ติดตามนับร้อย ซึ่งกำลังขี่โลมาล้อมรอบ รอบๆผนังวิหารนั้นตกแต่งด้วยทองคำ ประดับประดาอย่างสวยงาม ชาวแอตแลนติสต่างมีความสุขในดินแดนสวรรค์แห่งนี้ พวกเขาอยู่กันอย่างสงบสุข และต่างก็เป็นผู้ที่มีปัญญา ไม่สนใจในเงินทองหรืออำนาจ เพลโตได้เล่าว่าแอตแลนติสประกอบด้วยกลุ่มเกาะเล็กๆล้อมรอบกันและกันเป็นวงแหวน มีคลองตัดตรงกลางเพื่อให้เรือผ่านไปได้ ชาวแอตแลนติสสร้างบ้านโดยใช้หินหลากสี ตกแต่งผนังด้วยทองเหลืองและดีบุก และบนเกาะยังมีที่ราบขนาดใหญ่ที่ใช้ในการเพาะปลูก เรียกได้ว่าชีวิตของชาวแอตแลนติสนั้นเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบและมีความสุข แต่เมื่อเวลาผ่านไปชาวแอตแลนติสก็เริ่มจะเปลี่ยนเป็นผู้ที่ละโมบ ลุ่มหลงในกิเลสตัณหา พวกเขาเริ่มจะมีลักษณะเหมือนมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ห่างไกลจากความเป็นเทพเจ้า ชาวแอตแลนติสเริ่มมีความเห็นแก่ตัว มีการสู้รบกันเพื่อช่วงชิงผลประโยชน์ มุ่งแสวงแต่ความมั่งคั่งและอำนาจ พฤติกรรมของชาวแอตแลนติสล้วนอยู่ในสายตาของเทพเจ้าและซุส เทพเจ้าแห่งท้องนภา และผู้ปกครองเทพเจ้าทั้งปวงและเหล่ามนุษย์ ก็ได้ลงความเห็นว่าชาวแอตแลนติสควรจะต้องถูกลงโทษ ในคืนหนึ่งเทพเจ้าซุสก็ได้ลงโทษแอตแลนติสด้วยการเสกให้เกิดเพลิงไหม้ใหญ่ขึ้นในเมือง ตามมาด้วยแผ่นดินไหว ทำให้สิ่งก่อสร้างต่างๆพังทลายและเลือนหายลงไปในท้องทะเลจมลงใต้ก้นสมุทรหายไปในชั่วข้ามคืนไม่มีใครทราบว่าเรื่องเล่าของเพลโตนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่เนื่องจากตัวเพลโตนั้นก็เป็นนักเล่าเรื่องชั้นยอดมักจะมีเรื่องเล่าต่างๆมากมายแต่ที่แน่ๆเรื่องราวของเทพเจ้าที่ลงโทษแอตแลนติสนั้นน่าจะไม่ใช่เรื่องจริงผู้คนคิดว่าเพลโตน่าจะแต่งเรื่องขึ้นเพื่อสอนให้ผู้คนตระหนักถึงการลุ่มหลงในกิเลสตัณหา แต่ที่น่าแปลกก็คือเรื่องราวแอตแลนติสของเพลโตนั้นมีการบอกรายละเอียดอย่างละเอียดบอกแม้กระทั่งสถานที่ตั้งของแอตแลนติสนั่นก็คือทางตะวันตกของช่องแคบยิบรอลตาร์ช่องแคบยิบรอลตาร์เป็นช่องแคบที่เชื่อมต่อมหาสมุทรแอตแลนติกกับทะเลอันโบราณและแยกประเทศสเปนออกจากประเทศโมร็อกโกโดยเพลโตได้ระบุไว้ชัดเจนว่าแอตแลนติสนั้นมีขนาดเท่าไรซึ่งก็ทำให้นักประวัติศาสตร์หลายคนเกิดคำถามหากเรื่องราวของแอตแลนติสเป็นเพียงเรื่องแต่งทำไมถึงมีการระบุรายละเอียดยิบย่อยอย่างชัดเจนขนาดนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าเพลโตจะใช้เมืองที่มีอยู่จริงมาใช้เป็นต้นแบบของแอตแลนติสซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเพลโตอาจจะใช้เมืองที่มีอยู่จริงนำมาแต่งเป็นเรื่องราวของแอตแลนติสนักสำรวจต่างก็พยายามออกตามหาแอตแลนติสหากแต่ยิ่งตามหาก็ยิ่งเกิดคำถามใหม่ๆขึ้นมามากมายตั้งแต่ในยุคสมัยของเพลโตผู้คนต่างก็สนใจในเรื่องราวของแอตแลนติสและมีการเล่าเรื่องของแอตแลนติสสืบต่อมาเรื่อยๆแม้แต่ตอนที่เพลโตเสียชีวิตไปแล้วชาวกรีกต่างก็ยังเล่าเรื่องของแอตแลนติสต่อมาเรื่อยๆในเวลาต่อมาได้มีชายผู้หนึ่งชื่อว่าแครนเทอร์และเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์เพลโตอีกทีได้ให้ความสนใจในเรื่องราวของแอตแลนติสเป็นอย่างมากและเชื่อว่าดินแดนนี้มีอยู่จริงแครนเทอร์ได้เดินทางไปอียิปต์เพื่อหาหลักฐานการมีอยู่ของแอตแลนติสโดยตามตำนานนั้นแครนเทอร์ได้พบเสาที่สลักอักษรอียิปต์โบราณบอกเล่าเรื่องราวของแอตแลนติส ผ่านมาอีกนับพันปีผู้คนส่วนใหญ่ดูเหมือนจะหลงลืมตำนานของแอตแลนติสผู้คนไม่ได้ให้ความสนใจมากนักหากแต่เรื่องราวของแอตแลนติสก็ไม่ได้เลือนหายไปซะทีเดียวในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสองหรือพศสองพันสามสิบห้าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักเดินเรือชาวอิตาลีได้เดินทางจากสเปนข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกและเมื่อเรือทั้งสามลำของโคลัมบัสล่องเข้าไปใกล้ชายฝั่งโคลัมบัสก็แน่ใจว่าตนนั้นได้พบอีสต์อินดีสซึ่งก็คืออินเดียจีนและญี่ปุ่นในปัจจุบัน แต่นอกจากนั้นโคลัมบัสยังคิดว่าตนอาจจะล่องเรือเข้าไปยังบริเวณใกล้กับดินแดนแอตแลนติสอีกด้วยในสมัยศตวรรษที่สิบหกและศตวรรษที่สิบเจ็ดบุคคลสำคัญหลายคนก็ได้เขียนเรื่องราวของแอตแลนติสเช่นกันซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องจากจินตนาการคาดเดาว่าดินแดนแอตแลนติสนั้นเป็นอย่างไร แต่สำหรับโคลัมบัสและนักสำรวจอีกหลายคนแอตแลนติสนั้นเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันและก็ไม่ได้คิดจะออกตามหาแอตแลนติสอย่างจริงจังเพียงแต่สงสัยและจดบันทึกข้อสงสัยเหล่านั้นไว้หากแต่ในอีกไม่กี่ร้อยปีต่อมาทุกๆอย่างก็เริ่มจะเปลี่ยนไปในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า สหรัฐอเมริกาและยุโรปได้เริ่มเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มีการเปลี่ยนจากสังคมชนบทแบบดั้งเดิมไปสู่สังคมแห่งนวัตกรรมมีเครื่องจักรที่สามารถผลิตสินค้าได้จำนวนมาก ชาญดาวินนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษได้เขียนแนวคิดใหม่เกี่ยวกับพืชและสัตว์ส่วนโทมัสเอดิสันนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันก็ได้ประดิษฐ์หลอดไฟผู้คนทั่วโลกต่างก็ตื่นเต้นกับการค้นพบใหม่ๆเหล่านี้แต่นอกจากนั้นวงการหนังสือก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนักเขียนเริ่มจะเขียนเรื่องราวแบบใหม่ที่รวมเรื่องของวิทยาศาสตร์และการผจญภัยเข้าด้วยกันซึ่งก็คือนิยายแนววิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนั่นเองและนิยายวิทยาศาสตร์บางเรื่องก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแอตแลนติสในช่วงราวปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหรือพศสองพันสี่ร้อยสิบสามที่มินเนโซตาสหรัฐอเมริกาชายที่ชื่ออิกเนเทียส ดอนเนลลีได้อ่านนิยายแนววิทยาศาสตร์เรื่อง twenty thousand Leagues Under the Sea ที่เขียนโดยนักเขียนชาวฝรั่งเศสที่ชื่อจูนเวิร์นในนิยายเรื่องนี้กล่าวถึงกัปตันนีโมซึ่งได้พาศาสตราจารย์แอรอนแน็กซ์ขึ้นบนเรือดำน้ำและดำลึกลงไปใต้ทะเลซึ่งในการผจญภัยครั้งนี้พวกเขาได้พบซากเมืองโบราณพร้อมด้วยหินที่สลักคำว่าแอตแลนติสเดลเนลลีนั้นเป็นอดีตนักการเมืองที่เพิ่งผ่านช่วงเวลาที่ค่อนข้างหนักหนาและหลังจากที่วางมือจากการเมืองเขาก็อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่เพียงลำพังทำให้เขาต้องหาอะไรสักอย่างทำเพื่อคลายความเหงาและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเจอสิ่งที่จะทำแล้วดอนเนลลีตัดสินใจจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับแอตแลนติสโดยหนังสือที่เขาเขียนมีชื่อเรื่องว่า The Antediluvian World และออกจำหน่ายในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง หรือพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ในหนังสือเล่มนี้มีความต่างจากหนังสือเกี่ยวกับแอตแลนติสเล่มอื่นๆตรงที่ว่าดอนเนลลีนั้นไม่ได้ตั้งข้อสงสัยว่าแอตแลนติสนั้นมีอยู่จริงหรือไม่หากแต่ฟันธงไปเลยว่าแอตแลนติสมีอยู่จริงและบันทึกคำบอกเล่าของเพลโตก็เป็นความจริงดอนเนลลีได้บรรยายว่าชาวแอตแลนติสมีการประดิษฐ์ดินปืนกระดาษและมีการเพาะปลูกและในขณะที่แอตแลนติสจมลงไปอยู่ก้นสมุทรก็ใช่ว่าชาวแอตแลนติสจะเสียชีวิตทุกคนผู้รอดชีวิตก็มีชาวแอตแลนติสที่รอดชีวิตได้ขึ้นเรืออพยพไปยังดินแดนอื่นและริเริ่มอารยธรรมใหม่และอารยธรรมหลายๆแห่งบนโลกก็ล้วนมีรากเหง้ามาจากแอตแลนติส ดอนเนลลียังระบุถึงตำแหน่งของแอตแลนติสโดยระบุว่าอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกและที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าใต้มหาสมุทรนั้นมีภูเขาไฟซึ่งดอนเนลลีเชื่อว่าใต้สมุทรนี้คือที่ตั้งของเกาะแอตแลนติส The Antediluvian World กลายเป็นหนังสือขายดีและหนังสือพิมพ์ก็ยกย่องหนังสือเล่มนี้ว่าเป็นหนังสือในหนังสือที่โดดเด่นที่สุดเล่มหนึ่งแห่งศตวรรษสร้างชื่อเสียงให้ดอนเนลลีเป็นอย่างมากในไม่ช้าผู้คนต่างให้ความสนใจในเรื่องราวของแอตแลนติสอีกครั้งและก็ได้เกิดทฤษฎีต่างๆมากมายเกี่ยวกับแอตแลนติสซึ่งในหลายทฤษฎีนั้นก็เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเฮเลนา บลาวัตสกีนักเขียนและร่างทรงชาวรัสเซียได้ก่อตั้งศาสนาของตนเองขึ้นมาเรียกว่าเทวยานโดยในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดหรือพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บลาวัตสกีได้เขียนหนังสือชุด The Secret Doctrine ใน The Secret Doctrine บลาวัตสกีกล่าวว่ามนุษย์นั้นมีที่มาต่างกันมาจากสัตว์ต่างๆหลายชนิดรวมทั้งบางส่วนก็มาจากชาวแอตแลนติสบลาวัตสกีกล่าวว่าชาวแอตแลนติสนั้นคือยอดมนุษย์มีไฟฟ้าไหลเวียนในร่างกายเดินทางด้วยเรือบินหลายคนไม่เชื่อถือข้อเขียนของบลาวัตสกีแต่ก็เริ่มจะเชื่อว่าแอตแลนติสน่าจะมีอยู่จริงและเริ่มออกหาหลักฐานที่จะพิสูจน์ถึงการมีอยู่ของแอตแลนติส ในอดีตนั้นอารยธรรมที่รุ่งเรืองก็อาจจะล่มสลายเนื่องจากภัยธรรมชาติซึ่งก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในปอมเปอีเมื่อคศเจ็ดสิบเก้า พศหกร้อยยี่สิบสอง เมื่อภูเขาไฟวิซูเวียสได้ระเบิดทำลายเมืองปอมเปอีทั้งเมืองทำให้คนในเมืองเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและปอมเปอีก็กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตานอกจากปอมเปอีก็มีอารยธรรมอีกจำนวนมากที่สูญหายไปกับธรรมชาติและก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับแอตแลนติสหากดูจากบันทึกของเพลโตแอตแลนติสนั้นสูญหายไปเมื่อเกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดทำให้เมืองจมอยู่ใต้ทะเลซึ่งก็เกิดคำถามว่าข้อเขียนของเพลโตนี้มีความเป็นไปได้หรือไม่นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาและตอบว่าเป็นไปได้ทฤษฎีแรกเป็นไปได้ว่าอาจจะมีภูเขาไฟบนเกาะกลางมหาสมุทรและก็ค่อยๆปะทุทีละนิดมาเป็นเวลานานนับล้านปี ทุกครั้งที่ภูเขาไฟปะทุหินและเถ้าถ่านก็ก่อตัวขึ้นเป็นรูปโคนและใต้โคนนี้เองก็ได้เกิดเป็นแมกมาและแล้ววันหนึ่งแมกมานี้ก็ปะทุออกมาออกมาจากปล่องภูเขาไฟที่เป็นทรงโคนและภูเขาไฟค่อยๆทรุดตัวก่อนจะจมลงสู่ก้นสมุทรเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ส่วนแผ่นดินนั้นได้จมลงไปแล้ว ทฤษฎีที่สองเป็นไปได้ว่าโลกได้เข้าสู่ภาวะที่อุณหภูมิสูงขึ้นทำให้ธารน้ำแข็งละลายและลงสู่ทะเลทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นก่อนจะเกิดภูเขาไฟระเบิดบนเกาะที่อยู่ไม่ไกลเกิดเป็นคลื่นยักษ์เข้าโจมตีเกาะที่จมไปแล้วรวมทั้งเกาะที่ยังไม่จมจนทุกอย่างหายไปในพริบตา ดังนั้นในความเป็นจริงก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีเกาะขนาดใหญ่ซึ่งจมลงใต้ทะเลจริงๆ และก็อาจจะตีความได้ว่าแอตแลนติสอาจจะมีอยู่จริง บางทีเรื่องเล่าของเพลโตอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าก็เป็นได้ นี่คือเรื่องราวของแอตแลนติสตอนที่หนึ่ง อารยธรรมปริศนาในโบราณ คลิปหน้าเราจะมาทราบกันว่าแอตแลนติสอยู่ที่ไหนครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก ดอท คอม ครับ